กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมก็เมื่อเช้านะ ผมลงคลิปที่แบบว่ารถเทรลเลอร์มาส่งนะครับ แล้วก็เอิญว่าลูกค้าบอกว่าโหพอมาลงแล้วก็จะรับเลยทันทีนะ แต่คันนี้นะครับไม่ได้รับเลยเปล่าๆลูกค้าให้เปลี่ยนแม็กแต่งก็เป็นแม็กออฟโรดขอบ สิบแปด นะครับคุณผู้ชมคือลูกค้าเนี่ยเขาจะเอาไปใช้งานจริงๆสำหรับคันนี้นะครับ ซึ่ง เขาก็เลยอยากให้เปลี่ยนยางให้มีบั้งที่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ก็คือกึ่งลุยก็คือทำ คือลุยได้ดีกว่า เอช ที High Terrain ที่เป็นยาง standard โรงงานนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวไปดูกันความหล่อจะเป็นยังไงนะเผื่อท่านใดอยากเป็นแนวทางการแต่งแบบคันนี้นะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะเดี๋ยวเรารอรถสิบล้อผ่านไปก่อนนะผู้ชม คันวันนี้แบบ หล่อมากนะ นี่ ยื่นนิดนิดยื่นนิดนิดตามสไตล์รถออฟโรดนะ ยื่นนิดนิดนะครับ นี่ก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว สามพัน แซด พี V-Cross นะฮะคุณผู้ชม ดุดัน เกรงใจไหม <laughs> นะครับนี่ก็เอกลักษณ์ของ V-Cross เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวกระจังหน้าเขาดูนะครับด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างเป็นโครเมียมดำ ไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับมีไฟ daylight ในโค ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟตัดหมอก แอล อี ดี อยู่ด้านล่างนะฮะแต่รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าตัว แซด พี เนี่ยเขาจะยังไม่มีเซ็นเซอร์นะเพราะถ้าเป็นเซ็นเซอร์จะต้องเป็นตัว M แต่ว่าไม่ว่าเราจะซื้อ แซด พี หรือซื้อ M อ่ะเราได้ชุดแต่งแบบนี้เหมือนกันนะ ดูชุดแต่งสวยมากครับผม นี่มีการ์ดกันชนหน้ามาให้แล้วก็ทำสีตรงนี้เป็นสี two-tone นะครับนี่เป็นสีเทาเห็นไหมเอกลักษณ์ของ V-Cross ถ้าเป็นตัว แซด พี หรือตัว M เนี่ยเขาจะตัดเทามาเยอะมาก นะครับแล้วมันดูสวย นะครับ คิ้วซุ้มล้อมีมาให้นะครับเห็นไหมถ้าผมให้มองดู feel แบบว่าอารมณ์เรื่องสีสันกับโทนด้านข้างกับด้านหน้าก่อนจะมาในโทนสีเทาดำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วมันเป็นสีเดียวกันนั้นมันจะดูไม่ค่อยหลอกตา นะครับนี่คันนี้เสียเปลี่ยนใส่แม็กแต่งแล้วนะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคุณผู้ชมออฟโรดนะออฟโรดขอบสิบแปดยางก็ลูกค้าใช้เป็นเจ้าตัวคอสมิก นะครับเบอร์สองหกห้า หกสิบขอบสิบแปดนะนี่ก็ดูบั้งของยางนะครับก็เป็น all terrain นะครับเป็นยาง all terrain เอ ที นะฮะก็ลุยได้ดีกว่ายางเดิม นะครับในเรื่องของการลุยเพราะว่าตัวดอกยางลายยางเนี่ยค่อนข้างจะ สามารถตะกุยดินได้ดีกว่านะครับยางยางที่เป็นยาง เอช ที นะครับเพราะว่า all terrain เนี่ยมันก็จะเป็นกึ่งลุยกึ่งอะไรไปด้วยแล้วนะครับผมนี่ด้านข้างสวยมากนะ นะครับก็พอใส่แล้วผมว่านี่แค่แบบไม่มีชุดยกนะคุณผู้ชม นะมีแค่แม็กกับยางนะดูแบบ ดูสวยดูดุขึ้นจริงๆนะครับเป็นยางขอบขาวนะส่วนใหญ่ยางออฟโรดนะครับส่วนใหญ่หลายๆค่ายหลายๆแบรนด์ก็จะทำมาเป็นตัวหนังสือสีขาวไม่ใช่ขอบขาวตัวหนังสือสีขาว นะครับ นี่บันไดก็เป็นสีเทา มือเปิดสีเทา นะครับ แต่จานรองมือเปิด อันนี้ใส่เป็นสีดำนะครับ เพราะถ้าใส่เป็นโครเมียมเดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกตาไปเลย เพราะรถมาในสไตล์ดุอยู่แล้ว นะครับ มือเปิดมือกระจกด้านบนก็เป็นสีเทาเห็นไหมตัวกระจกมองข้างด้านบนไม่ใช่มือเปิด <laughs> แม่ ริ้นพันกันแล้วก็พาพูดรวนนะฮะนี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้ติดกันสาด นะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะล้อด้านหลังก็เหมือนด้านหน้าเดี๋ยวผมดูให้ดูสเปคนะ นี่ เห็นไหมด้านข้างก็ดูสวยขึ้นนะ ดูดุดันขึ้นมาเลย อันนี้ด้านหน้าเนี่ยจะต่ำกว่าด้านหลังนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยผมเห็นนะ ถ้าอยากให้ด้านหน้าสูงกว่าด้านหลังเนี่ย ถ้าเป็นรถสี่คูณสี่ไม่แนะนำให้โหลดหลังลง นะครับ เพราะถ้าท่านไปใช้ลุยมันจะลุยได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะต่ำแล้วช่วงล่างมันจะติด แนะนำให้ยกข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวนี้ก็แบบมีก้อนรองมีมีชุดยกนะครับ มีก้อนรองหรือเปลี่ยนโช้คอะไรพวกนี้นะครับ ก็ว่ากันไป แต่ว่าก็ยกข้างหน้าสักประมาณ สอง นิ้วก็เท่ากับด้านหลังแล้วก็จะดูรถสูง แล้วก็ลุยได้ดีกว่าเดิมนะครับ ในบางทีที่แบบว่าเจอเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เนินที่แบบว่ามันจะติดใต้ท้องนะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ มือเปิดด้านหลังเป็นสีเทา แล้วก็ขอบกระบะจะมีแบบนี้ขึ้นมาเป็นสีเทาเหมือนกัน นะ เห็นไหมที่ผมบอกส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นชุดแต่งสไตล์ออฟโรดในเกรด ZP หรือเกรด M เนี่ย จะมาเป็นสีเทาซะส่วนใหญ่เลย นะครับ มาเป็นสีเทาซะส่วนใหญ่ ซึ่ง จะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นโครเมียมอะเอาจริงๆนะ มือปงมือเปิดก็มาเป็นสีเทาดำหมดนะครับ นี่ นะฮะ ตัวมือเปิดสำหรับ ZP ก็มี keyless นะ คุณผู้ชมเอาไว้ล็อกหรือปลดล็อกประตู เปิดเข้ามาภายในนี่นะครับ เป็นเบาะหนัง เบาะหนังนะ พวงมาลัยก็สีน้ำตาลสลับดำ two-tone เบาะก็เช่นเดียวกันครับ two-tone แล้วก็นี่ที่ผมแอบไปกดเมื่อกี้นี้ก็คือปุ่มสตาร์ท นะครับ รุ่นนี้เราได้มาเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะ มีแอร์ออโต้มาให้หน้าจอ เก้า นิ้ว นะครับ มี cruise control มาให้ล็อกความเร็ว มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย นะครับ นี่หน้าจอก็แสดงผลเป็นจอสีด้วย นะครับ คอนโซลด้านบนบุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อย นะครับ ด้านบนเพดานสีดำเสาสีดำ นะครับ เห็นไหม ZP จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ M ถึงจะเป็นออโต้นะนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมลืมบอกสำหรับท่านใดที่เล็งตัว ZP เอาไว้นะฮะ ตัวเบาะเขาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ เขาเรียกอะไร ปรับทิศทางการนั่งได้แปดทิศทางนะ เดินหน้าอ่ะเดินหน้า <laughs> แหมบอกว่าเดินหน้าแต่ไปกดถอยหลัง ถอยหลังนะ ยกขึ้นกดลง นี่ใต้หัวเข่ากดลงได้ งัดขึ้นได้นะครับ นี่ แล้วก็ปรับเอน ส่วนฝั่งคนนั่งยังเป็นแบบมืออยู่นะ เอาไว้งัด เอาไว้เลื่อนหน้าหลังอะไรพวกนี้นะครับ เบาะแถวหลังนะครับคุณผู้ชมก็เป็น two-tone เหมือนกัน น้ำตาลตัดดำ นะครับเป็น two-tone เหมือนกัน นี่มีแอร์แถวหลังมาให้นะไม่ต้องห่วงเลยเวลาจอดรถตากแดดข้างหลังขึ้นมาแล้วแบบว่าจะนั่งไม่ได้นะแอร์มาถึงไวนะครับเพราะมีช่องแอร์ด้านหลังแล้วก็นี่เสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตสำหรับผู้ที่นั่งด้านหลังได้ นะครับภายในกว้างขวางเบาะนั่งสบายนะ เบาะนิ่มนะฮะคุณผู้ชมนั่งสบายก็ข้างหลังเนี่ยจริงๆที่นั่งเขาทำมาเป็นหลุมไว้สำหรับสองท่านนะแต่เราก็จะอัดเป็นสามอัดเป็นสี่ก็แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้ นะครับนั่งได้นั่งได้นะครับ นี่ นะครับเอออีกหนึ่งอย่างนะฮะคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่ซื้อเจ้าตัวสี่ประตูไป ถ้าซื้อไปแล้วประตูเปิดออกจากด้านในไม่ได้รถไม่ได้มีปัญหานะครับแต่เขามีตัวล็อกเด็กอยู่ตรงนี้ครับ นะครับนี่ ตัวล็อกเด็กนะครับสับมันขึ้นซ้ามันจะได้เปิดได้แต่ถ้าเราไม่สับมันขึ้นเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ นะครับคุณผู้ชมนะ นี่นะครับสีเทาก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีนะครับหลายๆท่านจองกันเยอะมากๆนะครับสำหรับสีเทา ขอปิดประตูก่อนนะ พาเดินดูรูปทรงอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าลูกค้าเตรียมรับแล้วจริงๆรถคันนี้ที่ผมมารีวิวผมก็นู่นลูกค้านั่งรออยู่ในห้องนะเพราะว่ารถมาลงเทรลเลอร์ปุ๊บลูกค้าก็เข้ามารับเลยแล้วก็ผมเพิ่งตกแต่งอะไรพวกนี้เสร็จ นะครับนะก็ฝากละกันอีกหนึ่งแนวทางของการเอารถไปใช้สักคันหนึ่งนะครับถ้าสนใจเป็นเจ้าตัวสี่คูณสี่อยากใส่แม็กอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลายนะที่เป็นทางเรื่องแบบในสไตล์ลุยๆนะครับคันนี้บอกเลยเอาไปลุยแน่นอนเพราะว่าจริงๆตอนแรกลูกค้าน่ะจะไม่เปลี่ยนแม็กแต่เห็นยางแล้วเอ้ยยางมันยาง เอช ที มันลายมันน้อยไปเดี๋ยวจะลุยไม่ได้ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ ที แล้วก็เปลี่ยนแม็กพ่วงไปด้วยนะครับนี่โอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครสนใจก็ทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ